สวัสดีครับผม BOMNH นะครับผมวันนี้ทาง FreeFire มีกิจกรรมใหม่เข้ามากันอีกแล้วนะครับผมเราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นนี่เลยนี่ครับผม top up รับไอเทมนะครับผมเพียงเติม สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยก็จะได้รับ Ice Wall ไปเลยนะครับผมมาดูรายละเอียด Ice Wall ก็ สวยนะแตกต่างจาก Ice Wall รุ่นอื่นๆ เลยนะครับผม โอเคนะครับใครชอบก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับมีตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับผม
คือว่าพวกกูไม่พร้อมอะ ไม่พร้อมแพ้ ให้กูออกข้างนอกเลย get rid อะมึงถอยไปก่อนเลยน้องกูเห็นหน้ามึงแล้ว fake shit Money on bank สาวๆยังบอกว่า bad shit และชื่อข้างหลังกูซีนายสาวๆยังเข้ามาซัดดิกอะวันกูโกเชและเพื่อนกูหมาดาวโตกันจะต่อให้ใหญ่แค่ไหนเชื่อพวกกูก็ซัดหมดและ every time หรือ all day มึงเดินเข้ามาให้กูกดและชื่อข้างหลังกูซีนายมึงจำเอาไว้กูรับจบกูไม่เอ่ยถึงแก๊งไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าพอโดนกูเล่นจริงๆจังๆมึงหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าสิ่งกูใกล้ยันอวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกระจายผู้สัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค
แล้วมึงจะตามกูทันได้ไงความเร็วกูเหนือซะยิ่งกว่าเจ็ตในตอนที่กูฝึกฝนตัวเองแต่ว่าพวกมึงยังเอาแต่เซ็กกูเลือกจะพูดทุกอย่างให้มันเป็นจริงให้มากกว่าเท็จและกูอยู่เหนือเอามึงทุกอย่างไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาเช็ค
งั้นมึงช่วยดูตัวเองที
กูเห็นยัง low class แต่มึงบอกกู wannabe แต่แก๊งกูติดชาร์จก็เมียมึงชอบกูอ่ะวิปากกูติดร้ายขอโทษจริงๆนะเว้ยที่เมียมึงติดชาร์จ
ไม่ต้องไปถามว่าสดที่ไหนเชื่อตอนนี้ก็ดูเอาแต่ว่าพวกมึงกระจอกไอ้สัตว์อันนี้คงไม่ต้องเดาจำต้องบอกกูไม่หล่อแต่สาวสาวมึงยังให้กูเอาแล้วถ้วยรางวัลกู gold chain กูไม่เคยเปลี่ยนเป็นสีเทาแต่แต่งกูไซเฟอร์กูไซมึงดับไปสู่คติขยี้มึงตายง่ายๆเดี๋ยวพวกกูไม่ต้องเปิด ulti กระชากวิญญาณออกมาแต่เมื่อมึงหลับสนิทถ้าปากมึงหุบไม่ได้กูสติกูไปปิดเองเอ้ยถึงแกไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าพอโดนกูเล่นจริงๆจังๆมึงหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าสิ่งกูใกล้ยันอวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกระจายผู้สัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค Bad bitch ใส่สูทกูไม่ได้ใส่ช็อปได้ชื่อนั่นแต่ความกูใช้สติให้มันได้มากกว่าเชลมกูไม่ต้องทำความดีผู้หวังให้คนนั้นคอยมาชมอีโก้พวกกูไม่เยอะแต่กูจะสู้ไม่หลังจะทนและคำสุดท้ายก็เหมือนทุกวันไม่ว่ายังไงพวกเราทุกคนไม่ว่ายังไงไหนๆก็ไม่มีใครจะให้กูร้อนแต่มีสิ่งหนึ่งที่กูไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมแพ้ไอ้เหี้ย ไอ้สัส Ready for like กูเลยแก๊ง heat up I'm ready ความไวก็เหมือนกับ fat feel like make a movie โอ้ในกระเป๋ากูมีแต่ money เจ้าที่ไม่คุยก็อย่า don't give a fuck The top กู number one เลยกลายเป็น real king hard อะ walk กับ boy ในตอนกูเดินยิงเด็กๆบอกกูเฟี้ยวอันนี้ก็ real จริงฮะ feel like a god ใส่คอกู real big boy กูเลยเทคกับโบย่าเอ้ยมากันสองคนนะว่าทำพวกมึงโคม่าเอ้ยเลื้อนกันชิบหายระวังจะติดโคโรนามึงด่าคนอื่นว่าเพื่อนไม่คบแต่ว่าตัวมึง alone มาก No fake real จริงอะเหมือนกับโลนินสัตว์เมื่อกี้กูอ่อนให้แต่ว่าคราวนี้กูเอาจริงสัตว์มึงจะโดนยิงอะก่อกันเหมือนปิงและทั้งแก๊งของพวกปลอมๆกูบอกตรงนี้ว่า not ไต อยู่ตอนคิงกู turn up สัตว์เชื่อไม่ค่อยจะดิฟแล้วเมียของมึงเลยหากูบ่อยสัตว์เธอไม่ชอบกระซิบกูบอกให้พวก warm up มาจากนั้นกูเข้าไปชิดเธอบ่อยเคยรู้น้องในทีไม่ยกพวกแม่งเล่นดิหลอนยาไหลสัตว์อะหรือว่ามึงฟุ้งซ่านอะโอเคงั้นปากดีกันคืนนี้กูซุ่มฆ่าคนละรุ่นแล้วคุยไรอะก็เพื่อกูจุนจ้านอะรุ่นใหญ่กูได้ทุกตัวเดี๋ยวหัวระเบิดมึงตุ้มตามไอ้สัตว์ Ready for lane กูเลยแก๊ง heat up I'm ready ความไวก็เหมือนกับ fat feel like make a movie โอ้ในกระเป๋ากูมีแต่ money เจ้าที่ไม่คุยก็อย่า don't give a fuck The top กู number one เลยกลายเป็น real king hard อะ walk กับ boy ในตอนกูเดินยิงเด็กๆบอกกูเฟี้ยวอันนี้ก็ real จริงฮะ feel like a god ใส่คอกู real big
อาแค่ไหนที่บอกว่าเลียวไอสัตว์มึงมัดกันมาให้หมดแล้วแกกระจอกกระจอกอย่างมึงไอสัตว์ในโลกก็เก็บไม่หมดไอ้เหี้ยก็แน่กูที่เฟรไอสัตว์มันเอาแต่กัดแต่กัดอะและแกก็โง่อย่างมึงไอสัตว์มันนอกกันนอกกันนอกอะกูเก็บกว่าแชมป์ทุกปีกลายเป็น the king สาวสาวมาเซไอสัตว์พวกกูมันของจริง feel right กับบอสไม่ทอกันรถพวกวันนาบีออฟก็อดออฟก็อดกับที่เฟรมันของจริง คิดจะล้มกูไอสัตว์ปีนี้มันไม่ง่าย รายการโนเนมึงยังเก็บแชมป์กันไม่ได้ใช้สมองส่วนไหนคิดที่ล้มกูมันไม่ง่าย ตัวไหนที่ปากป้ามยกกันมาทั้งแกงให้หมดอ่ะพอสนุกเลยไอสัตว์เห็นวันนาบีได้กลายเป็นศพได้ยืนนิ่งๆกันหน่อยไอสัตว์เดี๋ยวพวกมึงล้มได้ตายทั้งหมดอ่ะแน่พวกกูคือที่เฟรนนะตัวไหนที่คิดจะล้มไม่สัตว์พวกมึงได้ล้มแน่ๆได้น็อก แน่ๆไอ้เหี้ย
Ready for lane กูเลยแก๊ง heat up I'm ready ความไวก็เหมือนกับ fat feel like make a movie โอ้ในกระเป๋ากูมีแต่ money เจ้าที่ไม่คุยก็อย่า don't give a fuck The top กู number one เลยกลายเป็น real king hard อะ walk กับ boy ในตอนกูเดินยิงเด็กๆบอกกูเฟี้ยวอันนี้ก็ real จริงฮะ feel like a god ใส่คอกู real big
เอ้ยสู้กูเซนะอัศวิน dark knight อ่ะหมัดพวกกูเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์ใน Fast Five อ่ะหมัดกูเข้าที่หน้าตอนที่มึงยังชาร์จไว้มันบอกไม่ได้สอนไอ้สัส God damn พวกกูตากันเย็นอัศวินน้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสัตว์แบบยานทมินอ่ะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ล่ะตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำ dark knight กูมากับแก๊งตากันเย็นกู real fuck bitch ไม่ได้แซง feel กู like the boss เชื่อไม่ค่อยจะแพงอ่ะไฟกูแรงแต่ทอสเชื่อกูมากับแก๊งก็พวกกูมาเป็นคอนโดอะกัญชากูเต็มกระเป๋าพวกกูมาในคอนโทรเอ้ยเอ้ยอะกูพาเมียนั่งบนแลมโบอะกูเซิร์ชกับเมียมึงชี้อยากกระโดดกูคอมโบอะพวกมึงฟังเฮียอะไรมึงก็ลอง ทามาดูดิจะนินทาทำควยอะไรมึงเจ๋งมากก็ลองดิพวกส้นตีนนี่กูไม่สนจะเจอหน้าเดี๋ยวกูถีบกระดานในกูแข่งสัตว์มาพูดมากเดี๋ยวกูดีดเลยเชี่ยกูโคตรจะ high อะแล้วใหม่กูฟรีสไตล์กูต่อยพวกมึงให้หลับให้มึงดับจนพ่อมึงตายอะกัญชากูเต็มกระเป๋ากูเชื่อนี่อยากจะ high กูบอกว่าไม่ต้องเหงาคืนนี้พวกมึงได้หลับสบายหลับสบายคาหมัดก็โดนกูซัดปลายคางก็พวกกูโคตรจะโหดกับหมัดกูซัดละคายตาพวกเชี่ยนี่แม่งไม่รู้เชี่ยไปไกลๆตากับกูซัดกระเด็นในที่ที่มึงกระจายมา
First blood.
พวกกูตาก็เย็นอะสเวย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดานทำเมนะดีเจกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ลาตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิง
First blood.
อัศวินดำ Dark Knight กูมากับแก๊งตาก็เย็นกู real fuck bitch ไม่ได้แซง feel กู like the boss เชี่ยไม่ค่อยจะแพงไฟกูแรงทอสมันกูมากับแก๊งมึงทั่วในอวกาศตอนกูต่อยมึงไม่เห็นหมัดเชี่ยหมัดกูต่อยอากาศหมัดกูลำติดดาวพูดไปไกลยันพูโตอ่ะหมัดกูโคตรจะไหลเชี่ยหมัดกูโคตรจะฟลออะไรกูมีเป็นหมื่นเชี่ยกูใช้ก็ใช้ไม่หมดไอซ์เอามาเน็กที่กูมีมันยังไม่หมดกูขี่จรวดบนท้องฟ้าสู่ความเบิกบานอันไกลโพ้นพวกกูนำไปกี่ก้าวเชี่ยกูนำไปไกลโพ้นได้แค่กูชั้นสูงชนชั้นกูผ่าสูงไม่เหมือนพวกมึงที่ปลายแถวอยู่หลังหินมาจากหลุมก็พวกกูมันแนวหน้ากูนำทัพเป็นจ่าฝูงแต่มึงได้แค่ในรูอย่างทำเป็นซ่าในผ่านหลุมพวกมึงได้แค่มนุษย์จะโชว์
First blood.
fake act หรือทำรวยแม้พวกมึงอยากไล่กูเรียกชีมาอมควยอ่ะพวกมึงได้แค่เห่ามาเจอกูพลาดมึงคงซวยแต่ไหนกูไม่เล่นด้วยถ้าเจอหน้ามึงเจอมวยไม่ได้หรือคุยอ่ะพวกกูตาก็เย็นอ่ะสเปรย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดานทำเมนะดีเจกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ลาตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำ Dark Knight กูมากับแก๊งตาก็เย็นกู
First blood.
real fuck bitch ไม่ได้แซง feel กู like the boss เชี่ยไม่ค่อยจะแพงไฟกูแรง the top เชี่ยกู god damn พวกกูตาก็เย็นอ่ะสเปรย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดานทำเมนะดีเจกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ลาตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำ Dark Knight กูมากับแก๊งตาก็เย็นกู real fuck bitch ไม่ได้แซง feel กู like the boss เชี่ยไม่ค่อยจะแพงไฟกูแรง
First blood.
the top เชี่ยกูมากับแก๊ง
First blood.